โอ้เฮ้ฮัลโหล โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ โอ้เราเจอกับแม่ไก่ ว้าว นี่ไก่ตัวเมีย นี่ไก่ตัวผู้มีสองตัวเลยครับ สีส้ม โอ้โห มีไข่ด้วยทุกคน เอ็กซ์ เอ็ก ไข่ เฮ้ นี่คือเจ้า cat แมว แมว rabbit โอ้ กระต่าย นี่นะฮะ เจ้ากระต่าย สีขาว และนี่คือกระต่าย โอ้ นี่ เดี๋ยวให้วิ่งตรงนี้ เอากระต่าย โอ้ นี่กระต่ายกระโดดได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกัน ระหว่างเจ้า buffalo กับ elephant ช้างแอฟริกา ช้างแมมมอธ ช้างแอฟริกา elephant เอเชีย elephant แอฟริกา แมมมอธ นี่ rabbit rabbit โอเค นี่เลย เริ่มการแข่งขัน เจ้า buffalo ว้าว นี่นะฮะ โอเค เราเริ่มกันเลยทุกคน นี่เราทำการแข่งขัน เจ้าควาย elephant โอ้ ไปเลย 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 โอ้โห เจ้าควายนี่สุดยอดจริงๆเลยดูสิทุกคน โอ้ ควายวิ่งโคตรไวเลยทุกคน สุดยอดเลย โอ้โห เขาเส้นชัยไปแล้ว ช้างยังไม่ไปถึงไหนเลย โอ้ย นี่ เดี๋ยวเจอ ช้างเอเชีย กับช้างแอฟริกา เริ่มเลยทุกคน โอเค สูสีดูดีไปเลยครับ ไปเลย โอ้โอ้โอ้ ดูเหมือนว่าช้างแมมมอธ จะลากไอ้ ลูกไปนู่นแล้ว โอ้ออกมา โอ้ย ออกมา ออกมา โอ้แซงไปแล้ว นี่ช้างแมมมอธชนะแล้วนะ โอ้ สุดยอดทุกคน โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย